สหประชาชาติแฉอิสราเอล ก่อกรรมร้ายแรงผู้หญิงและเด็กปาเลสไตน์ วันที่ 14 มีนาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาติดตามสถานการณ์ในตะวันออกกลางกัน วันนี้การเจรจาเพื่อหยุดยิงระยะ2ยังดำเนินอยู่ต่อไปนะคะ เพราะทั้งสหรัฐแล้วก็ประเทศอาหรับอยากให้มี เพราะระยะ2เนี่ยหมายถึงจะต้องหยุดยิงถาวร แต่อิสราเอลยื้อค่ะ จนวันนี้ก็ยังไม่ยอมเจรจา นั่นก็คือยังยื้ออยู่ ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ การโจมตีของอิสราเอลต่อเวสต์แบงก์และกาซายังคงเดินหน้าต่อไป ขณะที่ชาติอาหรับกำลังเสนอแผนกับทรัมป์เรื่องการฟื้นฟูกาซา สำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งอัลบาเนียทนไม่ไหวนะคะ ออกมาตำหนิชาติอาหรับ มัวสนใจแต่เรื่องอนาคต ไม่สนใจความลำบากและชีวิตเฉพาะหน้าของคนปาเลสไตน์เท่าที่ควร เรียกว่าเฉ่งแทนคนมุสลิมไปในตัว ไม่ได้ออกแรงกดดันต่อสหรัฐและอิสราเอลมากพอประมาณนั้น รายงานฉบับใหม่ของ UN สิคะ แสบเลย เปิดเผยด้านมืดของกองทัพอิสราเอล หมดเปลือกล่อนจ้อนเลยก็ว่าได้ ระบุชัดว่าอิสราเอลใช้ความรุนแรงทางเพศ การเจริญพันธุ์ และความรุนแรงในรูปแบบอื่นๆ กับชาวปาเลสไตน์หนักขึ้นมากขึ้น ก่อเหตุล้างเผ่าพันธุ์ ด้วยการทำลายสถานพยาบาลด้านเพศ การเจริญพันธุ์อย่างเป็นระบบ คือล็อกเป้าอย่างเปิดเผยนะคะ รายงาน 49 หน้า อันนี้แค่แปะหน้านะคะ รายละเอียดข้างในยังเยอะ มากกว่าเขาพาดหัวค่ะ มากกว่าที่มนุษย์จะทนได้ ใช้คำที่สะเทือนใจทีเดียว ไม่เคยนะคะที่สหประชาชาติจะเล่นขนาดนี้ การใช้ความรุนแรงทางเพศ การสืบพันธุ์ และรูปแบบอื่นๆตามเพศสภาพอย่างเป็นระบบของอิสราเอลตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2023 แชร์กันมาว่าปีกว่าอิสราเอลทำอะไรกับผู้หญิงและเด็กในกาซาและเวสต์แบงก์บ้าง อันนี้เผยแพร่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเองนะคะ เนื้อหาข้างในเล่าไม่หมดหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องที่เป็นโศกนาฏกรรมที่น่าสลดใจมาก คณะกรรมาธิการสอบสวนอิสระระหว่างประเทศของสหประชาชาตินะคะ พูดถึงและเจาะลึกเฉพาะปัญหาดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครอง รวมถึงเยรูซาเล็มตะวันออกและอิสราเอล ก็คือเจาะทั้งสองฝั่งว่าเกิดอะไรขึ้น นาวีฟิเล่เขาเป็นประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้นะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อชัดเจน บอกว่า หลักฐานที่คณะกรรมาธิการรวบรวม เผยให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกตะลึงของความรุนแรงทางเพศและเพศสภาพ ไม่มีทางหลีกเลี่ยง ข้อสรุปที่ว่าอิสราเอลใช้ความรุนแรงทางเพศและเพศสภาพต่อชาวปาเลสไตน์ เพื่อข่มขู่พวกเขาและสืบสานระบบการกดขี่ที่บั่นทอนสิทธิในการกำหนดชะตากรรมของตนเองของพวกเขาคำพูดหรือเนื้อหาที่ใช้เนี่ยอ่านแล้วจะสะเทือนใจนะคะ แต่เอามาถ่ายทอดไม่ได้ลงลึกมาก รายงานนี้เผยแพร่ตามข่าวที่เผยแพร่ พร้อมๆกันกับการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ 2 วันนะคะ เขาจัดที่เจนีวา 11-12 มีนาคมที่ผ่านมา ระหว่างนั้นคณะกรรมาธิการเข้าฟังความเห็นจากเหยื่อและพยานของความรุนแรงทางเพศและสืบพันธุ์ที่รอดชีวิตนะคะ ตลอดจนบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้ความช่วยเหลือตลอดจนภาคประชาสังคมด้วย รวมทั้งนักวิชาการ ทนายความและผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ เรียกว่าครบเครื่องพยานหลักฐาน รายงานยังพบอีกว่าความรุนแรงทางเพศและเพศสภาพเกิดขึ้นบ่อยครั้งและรุนแรงมากขึ้นทุกที และกำลังเกิดขึ้นทั่วดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครอง อันนี้เขาระบุชัดนะคะว่าอิสราเอลใช้เป็นกลยุทธ์สงครามเพื่อครอบงำและทำลายชาวปาเลสไตน์ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลหัวร้อนเลยค่ะ ไม่พอใจอย่างมาก เมื่อวานก็ไม่พอใจศาล วันนี้ไม่พอใจสหประชาชาตินะคะ ไม่น่าเชื่อนะ ว่ายังอยู่ได้โดยที่ไม่ประสาทเสียไปซะก่อน ปฏิเสธรายงานชุดนี้เต็มแม็กค่ะ บอกว่าคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ คือคณะละครสัตว์ที่ต่อต้านอิสราเอล บอกว่าที่จริงกลุ่มนี้นั้นถูกเปิดโปงมานานแล้ว ว่าเป็นองค์กรต่อต้านยิว ทั้งเน่าเฟะและสนับสนุนการก่อการร้าย เขาไม่ยอมรับนั่นเองว่าพฤติกรรมของกองทัพของเขาและตัวเขาเอง ได้ก่ออาชญากรรมร้ายแรงต่อชาวปาเลสไตน์ ในขณะที่ถูกเปิดโปงความเลวร้ายในสนามรบนะคะ เวลานี้ปัญหาภายในของอิสราเอลทับถมใกล้ระเบิดเต็มที เกิดความแตกแยกทั้งการเมืองเศรษฐกิจและสังคม การทหารก็อ่อนแอกันปิดไม่อยู่ค่ะ ยอดทหารเสียชีวิตเมื่อวานนี้รายงานนะคะ จากอดีตกลาโหมอิสราเอลเองบอกเกิน 15,000 บาดเจ็บ 150,000 พิการเกินกว่าที่มีรายงาน เป็นโรคจิตที่ชัดเจนที่เข้าทะเบียนเกิน 4,000 กว่าคนเกือบ 5,000 เข้าไปแล้ว มันเปิดเผยในสื่ออิสราเอลเองปิดไม่มิดค่ะ ขนาดนี้แล้วทีมเดียวเนทันยาฮูยังคงขยายแนวสงครามรอบบ้านอย่างบ้าคลั่งก็ว่าได้ ทรัมป์ยังคงสนับสนุนทั้งเงินและอาวุธไม่ได้ลดลงนะคะ ฉะนั้นยุทธศาสตร์ในตะวันออกกลางของมหาอำนาจเดี่ยวแองโกลแซกซอนที่นำโดยสหรัฐและคู่หูอย่างสหราชอาณาจักรยังคงมุ่งเป้าทำลายอิหร่านและพันธมิตรต่อต้านไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่ะ เพียงแต่เปลี่ยนยุทธวิธีให้เหมือนกับว่าทรัมป์กำลังมาสร้างสันติภาพให้โลก แต่ธาตุแท้ที่จริงแล้วมันตรงกันข้าม ทรัมป์กำลังเคลื่อนไหวแบบมาเฟียในทุกปริมณฑลที่สหรัฐเกี่ยวข้อง ต่อรองแล้วทุบ นี่คือท่วงทำนอง ในขณะที่เนทันยาฮูสั่งเดินหน้าตามแผนยุทธศาสตร์ สร้างศูนย์กลางอำนาจใหม่ในตะวันออกกลาง The Greater Israel ไม่เกรงกลัวใครทั้งสิ้น ใช้กำลังทหารนำหน้า เจรจาไม่มีค่ะ เมินคำประณามจากนานาชาติที่นับวันดังกระหึ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จับตาสมรภูมิปาเลสไตน์ปะทุเดือดอีกครั้งแน่นอน เมื่ออิสราเอลยื้อเจรจาระยะสอง เยเมนประกาศแล้วจะกลับมาลุย และซีเรียเกิดแนวปะทะทั้งภายในและชายแดนค่ะ